วันนี้นะคะอยู่ที่คฤหาสน์หรู Green Lake กับพี่ก้อยบางนากม13กม15บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 412 ตารางวา หรือ 1 ไร่กับอีก 12 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง 1,200 ตารางเมตร ก่อนที่เราจะไปดูพื้นที่โซนอื่น พี่ก้อยให้ดูบริเวณรอบๆบ้าน นี่ก็คือบริเวณพื้นหน้าบ้านสำหรับพื้นตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของจะทำเป็นสีเทา ซึ่งเป็นสีแบบสวยๆเลย แล้วพวกเรารู้ไหมว่าตรงนี้ตอกเสาเข็มทั้งหมด 400 ต้น ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทรุดนะคะ ไม่มีค่ะ เพราะตอกเสาเข็มไป 400 กว่าต้น เป็นมูลค่ามากถึง 5 ล้านบาทเลยทีเดียว นี่คือพื้นที่โซนที่เข้ามาและจอดรถได้มากถึง 4 คันในร่ม จริงๆ ไม่ใช่ 4 คัน จอดไปเลยค่ะ จอดไปเป็น 10 คันได้เลย โซนต่อมานะ นี่บริเวณบ้านนะคะ โซนที่ไฮไลท์ของเราก็คือสวนข้างบ้านตรงนี้ สวนข้างบ้านเป็นสวนที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เนื้อที่ประมาณเกือบ 100 ตารางวานะ อาจจะไม่ถึงนะ ประมาณ 60-70 ตารางวา เราทำเป็นพื้นที่สวนแบบนี้ และอันนี้นะคะ ไฮไลท์ของเราก็คือบริเวณพื้นที่นั่งเล่น บรรยากาศธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นนกที่เราเลี้ยงอยู่หรือว่านกธรรมชาติ เพื่อที่จะรับกับตัวบ้าน บรรยากาศตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตรงระเบียง ซึ่งจะเป็นลวดลายออกแบบไว้อย่างสวยงาม เพราะว่าเจ้าของบ้านมีความอาร์ตและก็มีรสนิยมที่สวยงามมากๆ ฉะนั้นเดี๋ยวพี่ก้อยพาไปดูด้านในกัน ดูบริเวณด้านนอกเราจะเห็นแบบนี้ นี่เลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆนะคะ และห้องแม่บ้านที่นี่มีทั้งหมด 4 ห้อง มีห้องน้ำในตัวด้วย ส่วนห้องของเจ้านายมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พื้นที่จอดรถ จอดรถในร่มจอดได้ 4 คัน และบริเวณรอบๆได้อีกนับเป็น 10 คันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูด้านในกัน และที่นี่ที่สำคัญนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย แต่ในส่วนของสระว่ายน้ำเจ้าของทำเป็นไม้ที่ปิดไว้เพื่อที่ว่าจะลดค่าใช้จ่าย เพราะว่าไม่ได้ว่ายน้ำและช่วงนี้เราไปดูพื้นที่ต่อไปกันค่ะ จากส่วนของสวนบริเวณด้านข้างแล้ว ยังมีอีกโซนหนึ่งตามพี่ก้อยมาเลยค่ะสำหรับโซนพื้นที่ด้านนี้มีด้านหน้าบ้าน และก็ทางเข้าบ้านด้านนี้ ส่วนนี้จะเป็นโรงจอดรถมาดูกันเลยค่ะ และห้องตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนั่นแหละ แต่ตอนนี้เจ้าของทำเป็นห้อง home theater และห้องนั่งเล่น ห้องยิม ห้องรับแขก ได้แบบสบายๆ แล้วก็มีกระจกที่กั้นไว้ไม่ให้แอร์ เวลาเปิดแอร์ แอร์ก็จะไม่ออกมา นี่คือบรรยากาศของเราโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้มากถึง 4 คัน ด้านบนก็จะยังเป็นเรือนรับรองได้ด้วย และบริเวณด้านข้างนี้ นี่คือโซนของห้องแม่บ้าน มีทั้งหมด 4 ห้อง คนขับรถแม่บ้านพักอาศัยอยู่ในนี้ได้พร้อมห้องน้ำในตัวด้วย บริเวณโซนใกล้ๆ แม่บ้านไปทำกับข้าว เดี๋ยวพี่ก้อยพาไปดู จะมีห้องครัวอยู่ใกล้ๆกับห้องแม่บ้าน สามารถที่จะเดินเชื่อมต่อไปได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าบ้านด้านใน นี่คือบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนเนื้อที่ 412 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดรวมทั้งตัวบ้าน ห้องแม่บ้านทุกอย่างเลย บ้านคือมีขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และก็ 4 ที่จอดรถอยู่ด้านล่างของพี่ก้อยนี้ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ 412 ตารางวาใหญ่มากๆ ขนาดไร่กว่า และพื้นที่ใช้สอย 1,200 ตารางเมตร บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย พี่ก็ให้ดูภาพรวมของที่นี่นะคะ โซนตรงนี้อยู่พื้นที่ของโรงจอดรถอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นลานรับแขกได้ วางโซฟาต่างๆ ได้เช่นกัน เราเห็นบรรยากาศแบบนี้ นี่เลยค่ะ บรรยากาศของเรา อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ อยู่ใกล้กับเมกะบางนา การเดินทางสะดวกสบายมากๆสำหรับ Green Lake ขยับไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับธนาซิตี้แล้ว ใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ ก็นัดหมายติดต่อพี่ก้อยเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูคฤหาสน์หรูหลังนี้ รับรองว่าสิ่งที่จะได้ไปไม่ใช่แค่ตัวบ้านนะ มีของที่เป็นของสะสมต่างๆ ที่เจ้าของยกให้ พี่ก้อยถือว่าคุ้มค่ามากๆ ทีนี้เราจะไปเข้าไปในบริเวณบ้านกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาค่ะ พี่ก้อยพาไปดูด้านในของตัวบ้านประตูทางเข้า detail สวยงามมากๆ และบริเวณโซนด้านนี้ให้ดูรอบๆ เข้ามาถึงเราก็จะพบกับ นี่เลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณโถงรับแขกที่เข้ามาภายในบริเวณตัวบ้าน และอีกห้องหนึ่งที่พี่ก้อยจะพาทุกคนมาดูเดินมาจากประตู เราจะเจอกับห้องทำงาน ซึ่งเป็นห้องทำงานที่อนุญาตเปิดไฟนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ บรรยากาศตรงนี้และก็พื้นจะทำด้วยไม้สัก แค่โต๊ะตัวนี้ก็หนักมากๆ คนเดียวยกไม่ไหวนะสองคนก็ยังยากอยู่ จากห้องทำงานนะคะ เราไปดูโซนต่อไปกันเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำและที่จอดรถก็ 4 คัน ห้องแม่บ้านมีทั้งหมด 4 ห้องเช่นกันรวมห้องน้ำด้วย โซนต่อไปก่อนที่เราจะไปด้านนู้นนะ พี่ก้อยจะพาไปด้านไหนดี บ้านหลังนี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควรมาเลยค่ะตรงนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็น step บ้านที่เล่นระดับนิดนึงนะคะ ด้านนี้ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มาจากฝรั่งเศสแค่เซตนี้นะทุกคนบอกเลยว่า 3 ล้านจ้า เก้าอี้ตัวนี้นะ พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นั่งได้ประมาณ 12 ท่าน 3 ล้านบาทนำเข้าจากฝรั่งเศส และ รับกันกับตู้ตัวนี้ เจ้าของบ้านให้ทั้งหมดนี้เลย รวมถึงตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆเป็นของแบบ original นำเข้าด้วยนะจ๊ะทุกคนมีฮวงจุ้ยด้วยนะคะ สาธุสาธุขอให้พี่ก้อยปิดการขายบ้านหลังนี้ได้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านหลังนี้ เราให้คุณทั้งหมดนี้ตรงนี้นะคะ มุมเล่นเปียโน เปียโนเครื่องนี้นะ เรายกให้ด้วย โซนต่อไปนะคะ โซนต่อไปที่เราจะไปดูกัน นี่คือโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะกลมที่เป็นหินอ่อนแบบนี้เราก็ให้ด้วยเช่นกัน ก่อนจะไปดูด้านในอยากเข้าไปดูแล้วใช่ไหมคะ แต่พี่ก้อยยังไม่ให้ดูนะ มาตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราจะเห็นว่าสวนตรงนี้ สามารถที่จะนั่งจิบกาแฟแล้วก็มองดูด้านนอกแบบนี้บรรยากาศธรรมชาติ ได้ยินเสียงนกร้อง บรรยากาศดีสุดๆสำหรับบ้านหลังนี้ พี่ก้อยบอกเลยว่าเนื้อที่ 412 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 1,200 ตารางเมตร ในราคาแค่เพียง 65 ล้านบาทเท่านั้น ปกติ 75 ล้าน แต่ถ้าซื้อกับพี่ก้อยวันนี้นะ คุณได้ราคาพิเศษไปเลย ลดไปเลย 10 ล้าน และก็ให้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เนาะ มาดูกันต่อโซนนี้ค่ะ มาเดี๋ยวจะหาว่าพี่ก้อยไม่พามาดูห้องรองเท้า ส่วนนี้นะคะจะเป็นห้องรองเท้า เก็บรองเท้าได้ 300ถึง500 คู่เลยทีเดียว นอกจากห้องรองเท้านะคะ โซนนี้จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับรับแขก VIP สามารถที่จะมาพักผ่อนตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้นะคะ เราทำเป็นห้องเก็บของของสะสม แต่ไม่ได้ให้นะของสะสมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายของสะสมนะ เพราะว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่เมื่อกี้โซนด้านนอกพี่ก้อยให้ทั้งหมดเลย นี่คือบรรยากาศของเรา และตรงนี้พื้นก็จะปูด้วยพื้นไม้ เข้ามาโซนนี้ มีห้องใต้ดินให้ด้วยจ้าทุกคน นี่คือบริเวณโซนห้องใต้ดินนะคะ ห้องใต้ดินมีอะไรบ้าง เดิมทีนะคะ ในส่วนของห้องใต้ดินเนี่ย เราสามารถที่จะวางเซฟขนาดใหญ่ไว้ได้เลย ด้านล่างชั้นใต้ดินทำเป็น safe house ได้เลยนะ มาโซนนี้นะคะ โซนนี้จะเชื่อมต่อไปยังบริเวณด้านนอกมาด้านนี้ เห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้สุดๆไปเลยค่ะ นี่คือบริเวณห้องน้ำใต้บันได เป็นห้องน้ำที่เล่นระดับแบบนี้เข้ามายังบริเวณห้องน้ำใต้บันได เป็น powder room นะคะ อาบน้ำไม่ได้เนาะ เข้าห้องน้ำได้อย่างเดียว นอกจากนี้พื้นที่บริเวณใกล้ๆกัน เมื่อกี้เราไปฝั่งด้านซ้ายมือ ทีนี้เรามาฝั่งด้านขวามือกันบ้าง นี่คือบริเวณของห้องครัว เป็นครัวขนาดใหญ่แบบนี้เลย บริเวณโซนใกล้ๆกันนี้ ครัวไทย และตรงนี้ออกไปยังบริเวณของห้องแม่บ้าน บ้านของห้องแม่บ้านมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และด้านหลังนี้สามารถที่จะขึ้นบันไดออกไปทำอะไรต่างๆนานาเก็บของหรือว่าซักผ้าเป็นโซนต่างๆนะ แล้วก็มีซิงค์แบบนี้ได้เลย ท่านไหนที่สนใจคฤหาสน์หรูหลังนี้นะ ติดต่อพี่ก้อยนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย และโซนต่อไปที่เราจะไปกันตามพี่ก้อยมาเลยค่ะ จากโซนเมื่อกี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะอยากเห็นว่าเอ๊ะพื้นที่บริเวณโซนสระว่ายน้ำเป็นยังไงมาเลยค่ะ ที่มองเห็นอยู่นี้นะคะ พื้นตรงนี้คือเราครอบทั้งหมดสระว่ายน้ำไว้ เจ้าของบ้านท่านใหม่เปิดไม้ตรงนี้ขึ้นมาก็เป็นสระว่ายน้ำได้ และบริเวณโซนนี้จะเป็นโซนที่ไว้สำหรับการ maintenance ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำสำหรับสระว่ายน้ำอะไรต่างๆ อยู่โซนนี้ เปิดขึ้นมาเป็นพี่ก้อยมาให้ดูนี้นะคะ นี่เป็นช่อง service สำหรับสระว่ายน้ำนะคะ เราสามารถเปิดตรงนี้ขึ้นมาได้เลย จะมีเครื่องกรองอะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้ รวมถึงนี่เลยค่ะ เครื่องนวดไฟฟ้าเราก็ให้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ โซฟา แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเจ้าของบ้านนะคะ เลือกวัสดุมาอย่างดีทำไมเจ้าของบ้านหลังนี้ขาย เพราะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศ ฉะนั้นไม่สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้ไปได้นะเขาก็เลยส่งมอบให้กับเจ้าของบ้านคนใหม่ทั้งหมดนี้ได้เลย และบ้านหลังนี้นะ ตรงนี้ในโซนนี้เราจะมีแอร์ฝั่งฝ้า แล้วก็แอร์ที่เป็นแอร์แขวนอยู่ด้านนู้น และโซนนี้เฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นนะ เอาแค่โต๊ะทานข้าว มูลค่าแสนกว่าบาท ก็วางอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกาย เป็นห้องยิมห้องฟิตเนส และ home theater ในที่เดียวกัน บริเวณด้านนี้นะคะ เป็นโซนสำหรับครัว ซึ่งเป็นครัวที่ใช้เตรียมอาหารหรือว่าเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้าน เราก็ใช้โซนครัวตรงนี้แม่บ้านจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆ และตรงนี้สามารถที่จะเข้าไปยังบริเวณโซนโรงจอดรถได้ แล้วก็ห้องแม่บ้านเนาะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ เห็นถึงความอลังการของบ้านหลังนี้ 1,200 ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่มากๆ และบริเวณใกล้กันนั้น เรายังมีห้องเก็บของนะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับห้องเก็บของตรงนี้ไว้เก็บอะไรบ้าง เก็บพวกกระเป๋าเดินทางต่างๆนะคะ และก็เป็นทั้งห้องน้ำด้วย นี่เลยค่ะ เก็บกระเป๋าต่างๆ แล้วก็มีห้องน้ำซึ่งสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ นี่คือแค่โซนเดียวของเรานะ และ เดี๋ยวพี่ก้อยจะพาทุกคนไปดูด้านบน ตามพี่ก้อยมาเลยจ้า หลังจากที่เราดูชั้นหนึ่งแล้ว ทีนี้พี่ก้อยจะพาขึ้นไปดูบริเวณบ้านชั้น2กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ บันไดเราเป็นบันไดทางขึ้นที่เป็นหินอ่อนแบบนี้ มีความปราณีตสวยงามมากๆบอกเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันค่ะ มาเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำบันไดเราขึ้นมาเป็นบันไดที่หรูหรามากๆ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องนอน ซึ่งเป็นห้องนอนที่เราเชื่อมต่อจาก 2 ห้องเป็น 1 ห้อง เดี๋ยวพี่ก้อยพาเข้าไปดูด้านใน
นี่คือบริเวณห้องนอนของเรานะคะ เป็นห้องนอนใหญ่มากๆ เชื่อม2ห้องมาเป็นห้องเดียว แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้นะคะ ตอนนี้มี1ห้องน้ำแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้ง มีบานสไลด์ให้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าห้องใหญ่มากๆนะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้ นี่เลยค่ะบรรยากาศของเรา ที่นี่นะคะมีทั้งหมด4ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 4 ห้องแม่บ้าน 4 ที่จอดรถค่ะ
สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากๆ รวมถึงมีอ่างจากุชี่ด้วยบริเวณพื้นที่ตรงนี้ และด้านในก็จะเป็น walk-in closet นี่เลยค่ะ walk-in closet อยู่ด้านนี้นะคะ เชื่อมต่อไปยังห้อง master bedroom ด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็น 2 ห้องนอนสำหรับมุมนี้นะ เราจะมองเห็น chandelier แบบนี้ มีการ maintenance แล้วก็ดูแลรักษาทำความสะอาดในทุกๆ ปีจะต้องมีช่างเข้ามาเพื่อที่จะทำความสะอาด พวกเราจะเห็นว่าเป็นคริสตัลนะจ๊ะ พื้นทั้งหมดของบ้านนี้อ่ะพี่ก้อยให้ดูเนาะ ในส่วนของพื้นเราเรียกว่าเป็นไม้สัก ใครสนใจบ้านที่สวยงามหรูหราอลังการ ซึ่งใช้เป็น location ในการถ่ายละครหลาย ๆ เรื่อง และนี่ก็คือคฤหาสน์หรูใน Green Lake บางนากม 13 หรือว่ากม 15 นะคะ บ้านหลังนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ ใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถนัดหมายพี่ก้อยเข้ามาได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะยังไม่ได้กดติดตามพี่ก้อย และอยากติดตามบ้านหรูอสังหา มูลค่าสูงแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่ก้อยทุกๆ ช่องทางนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะทุกคน